สวัสดีครับแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ ตัวนี้ครับเป็นปั๊มพ่นยาติดเครื่องยนต์ดีเซลนะครับยันมาดีเซลเครื่อง L นะครับ นี่ครับปั๊มเป็นปั๊มโยชินิ้วสองนะครับ หนึ่งจุดสอง นิ้ว นี่ครับปึ๊กปึ๊กเลย มีแท่งให้ครบนะครับ เดี๋ยวจะประกอบให้นะครับ เครื่อง L ห้าแรงนะครับ เครื่อง L ห้าแรง ชนปั๊มนิ้วสองโยชิ เก่าจากญี่ปุ่น นะครับ นะครับ แรงครับ แรงร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เปิดที่วะยังมีเสียงอยู่เลย นะครับ ครับ เครื่องดีเซล เครื่อง L ชนปั๊มโยชิ มีแท่นพร้อม นะครับ ใครชอบแบบไหนก็สั่งประกอบได้นะครับ ทางร้านเราจัดให้ได้หมดทุกอย่างนะครับ เนี่ยพวกปั๊มพ่นยาทางร้านเรามีเยอะมาก นะครับ โอเค ฝากไว้สำหรับโยชิติดปั๊มไอ้ติดเครื่องห้าแรงยันมา นะครับ ตัวนี้ใช้มือดึงนะครับ หรือใครจะชอบสตาร์ทไฟฟ้าบอกได้นะครับ ทางร้านเรามีให้บริการทุกรูปแบบ จะเอาเครื่องยนต์แบบไหนบอกได้เบนซินดีเซลนะครับ โอเค